เราสะสมสารพิษมาตั้งแต่เด็กแล้ว หลังจากนั้นจะเสื่อมอย่างเดียว มาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอะไรก็แล้วแต่นะ บางทีอ่ะคนมีจุดเล็บตรงเนี้ย ก็เฉยๆนะคะ เคยเป็นตอนเด็กๆเฉยๆ ไม่สนใจ เล็บลอกข้างหลังนี้ตรงนี้ ผิวหนังหลังเล็บเนาะมันลอกก็ไม่สนใจเนี่ยแหละค่ะจนกระทั่งสะสมมาเรื่อยๆ กินของเหมือนเดิมเด็กไม่ค่อยสนใจ มีอะไรก็แบบบางทีไม่ค่อยสนใจพืชผัก เด็กอะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไม่สนใจ จนกระทั่งตัวเองอะมารู้สึกตัวเองตอนอายุประมาณ 30 กว่านะ30 40เฮ้ยเริ่มมีอาการนู่นนี่นั่น เริ่มหันมาสนใจสุขภาพแล้วล่ะค่ะ <laughs> เนาะตอนเด็กๆไม่สนใจตั้งแต่เล็ก จะได้ไม่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ตอนนี้นะเด็กๆเนี่ยบางทีพูดยากนะในการทานผลไม้พืชผักทานแต่พวกของหวาน ทานแต่พวกของที่ใส่สี ใส่สารเคมี ใส่สารกันบูดของผ่านกระบวนการทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะ ก็นี่แหละค่ะทำให้ร่างกายเราสะสมสารพิษมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะมาดูแลตัวเองได้แล้วค่ะเมื่อถึงเวลานะคะ เวลาที่ดีก็คือเนี่ยตั้งแต่ 20 ขึ้นไปที่ร่างกายมันจะเสื่อมลงทุกวันไม่โตแล้ว 20 หยุดการเจริญเติบโตไม่มีฮอร์โมนอะไรเปลี่ยนแปลงหมายถึงฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่แบบมันจะซ่อมแซมร่างกายให้ไวอะนะไม่มีแล้วค่ะ หลังจากนั้นจะเสื่อมอย่างเดียวนะคะพอ 30 40 ก็จะรู้แล้วว่ามันจะเฮ้ยอันนู้นก็เป็นอันนี้ก็เป็นเริ่มเสื่อมเยอะแล้วนะคะ ซ่อมค่ะซ่อมนะคะ ฟื้นฟูตัวเองด้วยวิตามินแร่ธาตุ